มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือแบรนด์ Oppo นะครับ อย่าง OPPO Find เอ็น ห้า ว่าที่โทรศัพท์มือถือจอพับที่บางที่สุดในวงการนะครับ ด้วยขุมพลัง Snapdragon แปด Elite และกล้องที่มาจาก Hasselblad นะครับ คอลแลบกันในราคาเริ่มต้นเพียง หกหมื่นสามพัน บาทเท่านั้น ว้าว ครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือนะครับ OPPO Find N นะ Oppo ทำลายสถิติโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนจอพับได้นะครับที่บางที่สุดด้วยการเปิดตัว OPPO Find เอ็น ห้า ซึ่งมีดีไซน์ที่บางเฉียบเพียงแค่ สี่จุดสองหนึ่ง มิลลิเมตร ขนาดกลางออกอยู่ที่ แปดจุดเก้าสาม มิลลิเมตร ในขณะที่พับนะครับ กลายเป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะครับแบบแนวนอนนะที่บางที่สุดในตลาดในตอนนี้นะครับ ล่าสุดนะครับ ปัจจัยสำคัญของความความบางเฉียบเนี่ยที่มาพร้อมกับจอพับก็คือ Titanium Fraction นะครับที่มีขนาดเล็กลงกว่าเดิมถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับจากรุ่นก่อนหน้าก็คือ Find เอ็น สาม แต่ยังคงความแข็งแกร่งแข็งแรงสูงนะครับพร้อมกับแผงไทเทเนียมนะครับที่เรียกว่า ทรี ดี Printed นะแล้วก็วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่ช่วยลดน้ำหนักของตัวเครื่องนะครับเหลือเพียงแค่ สองร้อยยี่สิบเก้า กรัม ตัวเครื่องเนี่ยยังมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี เอ็กซ์ หก นะ ไอ พี เอ็กซ์ แปด และ เอ็กซ์ เก้า นะครับซึ่งสามารถทนต่อละอองนะครับแล้วก็แรงดันสูงรวมถึงการจุ่มน้ำลึกได้ด้วยนะครับ ในขณะที่ OPPO Find เอ็น ห้า เนี่ยใช้หน้าจอเป็นแบบพับนะครับที่ว่า แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี แปดจุดหนึ่งสอง นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ Refresh Rate หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับความสว่างสูงสุดที่ สองพันหนึ่งร้อย นิต ขณะที่หน้าจอด้านนอกเนี่ยเป็น แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี นะครับ หกจุดหกสอง นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ Refresh Rate หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เหมือนกัน ความสว่าง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นิต ทั้งสองหน้าจอนะครับรองรับการใช้งานร่วมกับปากกา Oppo Pen นะครับซึ่งจะขายแยก และการออกแบบบานพับแบบใหม่นะครับช่วยลดรอยพับตรงกลางนะครับของหน้าจอทำให้การแสดงผลเนี่ยดูสบายตามากขึ้นด้านการถ่ายภาพครับ OPPO Find เอ็น ห้า เนี่ยยังคงมาพร้อมกับกล้องนะครับที่ได้รับการพัฒนาร่วมกับ Hasselblad โดยจะมาพร้อมกับกล้องความละเอียดเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ Periscope ห้าสิบ ล้านพิกเซล สาม เอ็กซ์ Optical Zoom นะครับแล้วก็กล้อง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลครับ ในส่วนประสิทธิภาพนะครับ OPPO Find เอ็น ห้า ใช้ชิปเซตเป็น Qualcomm นะครับ Oryon นะหรือว่า Snapdragon แปด Elite เวอร์ชันใหม่นั่นเองของสำหรับ พี ซี อะไรอย่างเงี้ยเนาะพร้อมกับ แรม สิบหก กิก และ รอม ห้าร้อยสิบสอง ครับ ระบบ ColorOS สิบห้า พื้นฐาน Android สิบห้า Oppo การันตีอัปเดตนะครับ ต่อเนื่องยาวนานถึง สี่ ปี อัปเดตความปลอดภัยยาวนานถึง หก ปีครับ OPPO Find เอ็น ห้า นะครับ จะเป็นแบบ ซิลิคอนคาร์บอนขนาด ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ SuperVOOC นะครับ ชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ AirVOOC โดย OPPO Find เอ็น ห้า เนี่ยจะเริ่มวางจำหน่ายนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ มี สาม สีนะครับ ได้แก่ Cosmic Black นะครับ Mystery White Dust Purple นะครับ สีพิเศษนะครับสำหรับตลาดประเทศจีนราคาเปิดตัวอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สิงคโปร์นะครับ หรือประมาณ หกหมื่นสามพัน บาท โดยเริ่มเปิดจองแล้วนะครับ ใครสนใจก็รอดูนะ Oppo ประเทศไทยคาดว่าก็คงนำเข้ามาวางขายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย